สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องกกอกสเตชันนะคะ ตอนนี้เราเดินทางตามคู่หูลีอาคู่หูซูต้าหรือทีมงานลีอานะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลน้ำหนัก และทีมงานยูทูบเบอร์นะคะ พี่น้องยูทูบเบอร์ของเราเป็นพี่น้องยูทูบเบอร์สายบุญนะคะ วันพรุ่งนี้เราจะไปทอดกฐินนะกับทีมงานลีอานะคะ แต่ว่าเย็นนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ ถึงที่พักเสร็จแล้วเราก็จะมาเที่ยวก่อนนะคะ ถ้ำค้างคาวขึ้นกับอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะ กิโลเมตรที่0ของถ้ำค้างคาว ถัดจากนี้ไปขอนแก่น113 กิโลเมตรค่ะนะคะภูผาม่านก็เป็นชื่ออำเภอนะคะแอดภูผาม่านจุดนี้เป็นจุดถ่ายรูปเนาะจุดชมวิวนะคะเราจะถ่ายกับกิโลเมตร หรือว่าเราจะถ่ายกับอีเกียแอดภูผาม่านนี้ก็ได้นะคะ อีเกียไม่ใช่คำหยาบนะคะ อีเกียก็คือชื่อของค้างคาวนะชื่อของค้างคาวก็คืออีเกีย ทางด้านนี้ก็เป็นฮอดแล้วเด้อฮอดแล้วเด้อภูผาม่านเป็นจุดถ่ายรูปนั่นเองนะคะ มีจุดของเด็กๆด้วย นี่คือขบวนรถคาราวานนะคะ คาราวานของยูทูบเบอร์สายบุญนะคะ ตามลีอามาทำบุญที่อำเภอขอนแก่นที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ แต่ตอนนี้มาที่อำเภอภูผาม่านค่ะเอา FC จำน้องๆได้นะคะ FC จำได้ค่ะ
พี่เข้าไปไหม
พี่บ่าวหอมสุริยัน วงเดือนนะคะ คุณวงเดือนจำทีมงานยูทูบเบอร์ได้จำน้องโจ้ได้
โจ้
จำลีอาได้พี่บ่าวหอมได้
เป็นโจ้ภูผาม่านแล้วครับวันนี้มาที่นี่เจ้าจะเปลี่ยนชื่อไปทุกสถาน
เยอะจนจำไม่ได้เลย
โจ้ภูผาม่าน
พวกเราได้เนาะ
ขอบคุณค่ะ คุณพี่ดวงเดือนนะ
มาเลยครับ
ใครอีก
ตอนนี้อยู่
เอารู้จักใครมั่งครับ
รู้จักใครตามไปดูซิรู้จักใครบ้าง
รู้จักใครบ้าง
จำได้แล้วจำได้แล้วปู่มหามุนี
เจ้าปู่มหามุนีได้
นี่คือบรรยากาศ FC จำยูทูบเบอร์ได้นะคะค่ะขอโทษค่ะ
พี่วงเดือนคุ้มมากเลยวันนี้
แคนาดา
ดูแล้วก็มาที่
เจอทุกคนเลยใช่ไหมคุ้มมากเลยเจอทุกคน
สุดยอดสุดยอด
จำใครได้อีกจำใครได้อีก
นี่ถ้าเดี๋ยวถ้าทายถูกพี่เขาให้100ให้100จ่ายเลย100
กัปตันหมอลำซิ่งครับ เดี๋ยวจะลำให้ฟัง
นี่กัปตันน้ำซิ่งนะครับ เอาทาย
เอาทาย
ครอบครัวค่ะมาครอบครัวเต็มรถค่ะ มาแล้วถ่ายรูปให้หน่อย
พี่แม่บ้านไทยเพิ่นเนี่ย
สวัสดีครับพ่อบ่าวไป
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่รางวัลกำลังน้องโอ้ก็จะให้รางวัลแล้ว
FC คุณวงเดือนนะครับ
ลูกชายลุงจิมโอ้
จำบ่หอมได้ตั้งแต่ไปกกอกคุณวงเดือนนะครับ
น้องโอ้เตรียมจ่ายทิปแล้ว ในฐานะที่จำได้
เป็นคนแถวนี้บ่ครับคนแถวนี้บ่ บ่ออกไก่เนาะครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนกูหมองคุณ
จ้า
ลูกชายลุงจิมมี่อ่ะ
ลูกชายลุงจิมมี่
เออลูกชาย โอ้
ขอถ่ายรูปน้ำแน่ครับท่าน
แม่บ้าน วักมือนะ
ยายนี่ก็ ยายโจ้นะ ยายโจ้สวัสดีค่ะยาย
FC ดีใจ เจอยูทูบเบอร์
โทรทัศน์แล้วก็ใน
โชคดีมากได้ถ่ายรูปกับหลายคนเลย
เจอ FC ด้วยดีใจจัง
ไหนลุงจิมอยู่ไหน
ตามหาลุงกิมลุงกิมเข้าถ้ำไปแล้วน้องโอ้ว่า
ตลอด
ไปตามหาลุงกิมกัน มาพี่มา วงเดือนหรือดวงเดือนคะ วงวแหวนละคะ มาเด็กพาไปโอ้นะคุณเรา ไปหาเอาวิวอยู่ แม่นเหมือนละค่ะนี่ ตื่นเต้นหลายที <laughs> คุณพี่วงเดือนนะคะ ตื่นเต้น ผู้ใด
สวัสดีครับผม
จากผู้ไทยบ้านนอกได้
มาจากไสเนาะ
ค่ะ
โอ้น้องมานี่
ครับผมโอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อยู่ผู้พาม่านนี่บอกโอ้ยดีใจครับ
เขาสั่งครับ
นี่คือ
ชัยชัย
ใช่ อ่ะเป็นบรรยากาศ FC ตาม จำ
กันถ่ายที่เราคนคู่กันเซโยจากนี้ฮอตสองทุ่ม
เป็นหนังแต่พ่ออยู่นี่
เอาได้เลยพี่น้อง นี่ถ่ายน้ำเอ้ยซื้อยังอยู่ใส่ก่อนนี่
วงเดือนจ้า
พี่วงเดือนเป็น FC โอ้เป็น FC เบิ่งก็กอกคู่มือบ่ครับ
เบิ้งสมือจ้า
เบิ่งซุมือป่านนี่แสดงว่ามังหัวใจอยู่ในกกอกแล้วเนาะ
จ้า
โอ้ง่ายสมโนครัวไปพุ่นเป็นหยังเลย
ก็ว่าอยากไปอยู่ละจ้า
เออเนาะไปเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่พุ่นล่ะอยู่กกอกเขาโอ้ขอบคุณหลายๆมาสิถ่ายทางไหนเดี๋ยวนี้
ถ่ายทางนี้แหละจ้า
บอกผมคือเบิ่งทางนี้
คนละกล่อง
นะจ้าเบิ้งทางนี้นะจ้า
ปลงโปงเปง
จวด
โอ้ยจวดเลยเนาะ
ค่ะขนาด
ถ้าเป็นผมก็จะถ่ายทุกคนเหมือนกัน
ไปเรื่อยๆบัดนี้เจ้าสิจำไผได้อีกบัดนี้
ว่าเป็นใครมั่ง
จ้า
เจอผู้ใดได้แน่ครับ
ผมมาตามหาฮอดผู้ผาม่าน
จำได้อยู่จ้า
ก็
คือผู้ใดได้แน่พวกนั้น
ครับผม
พวกช่องง่ายๆเขาอยากองค์ๆหน่อยนะครับผม
แต่เอ้ยอยู่ภูผาม่านนี่เนาะ เดี๋ยวขอสอบถามในฐานะที่มันเป็นพี่น้องทางภูผาม่าน
จ้า
คืออ๋อเนี่ยสิคือบาทไหนที่เดี๋ยวจะพาไป
บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
บอก
คือว่าเป็นเมียเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อันที่เฮามองเห็นนี่อันแบบไหนที่เพื่อนว่าข้างๆนี่อยู่มองใดจังไหน อยู่ในถ้ำอันนั้นคือถ้ำบ่นะ ลายปานใดบ่นี่ ปกติที่พี่ ฮะ
นับล้านโตผู้แล้ว
เป็นล้านตู
8,409,025,591 ตัว
แสดงว่าพี่หอมเพิ่งนับมา
โอ้ผมนับเรียบร้อยแล้ว
กินเบิร์ดบ่แม่
แต่ว่าไม่ว่าผลคือเก่า
8,445,291 ตัว คือเก่าบ่รู้บ่รู้ติ
เบิ่งตั้งแต่บ่มีบ้านจนมีบ้าน
นี่แหละผู้แล่นหาบ้านลุงพลผู้แรก แล่นตองยองตองยอง
เปิดตำนานยูทูบเบอร์บัดนี้ เอาไป ตามไปเบิ่งรู้จักสิพ้อไผอีกปะนี่
ภาพนั้นภาพนี้ไป
อ๋อ ตามมานี่ โต๊ะนี่ก็แม่น จำได้ว่านี่โต๊ะนี่
เบิ่ง
นี่สองโต๊ะนี่ สามโต๊ะนี่แม่นเบิด
พี่ออส สวัสดีค่ะ
นั่นจำได้
นะคะ อ๋อ ที่ทางเราดีนะ ใช่ โอ้ อยู่ใกล้ๆ นี่เอง โอ๊ตเชียงใหม่
อ๋อ จำได้หลาย โอ้ เราจำได้หลายอีหลีตัวนี้ จำได้สุคน
ตามตลอด
เอามาเบิ่งอีเกียกันต่อ เฮาบัดนี้ปล่อยให้เราจำยูทูบเบอร์ไปเรื่อยๆ เบิ่งอีเกียกันเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะ สิเป็นงามคักค่ะบัดนี้ ภูอีเกียจ้า ภูผาอีเกีย หม่องฮูนี่เพิ่นว่าถ้ำว่าซั่น มาเบิ่ง มาเบิ่งค่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆ 5 โมงเย็นเนาะ
ค่ะ
ใกล้ๆ 5 โมงเย็นนะครับ ถ้าเราไปอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยจะเห็น
ตรงทางที่เราเข้ามา
ค่อนข้างสวย
ตรงทางที่เราเข้ามาเนี่ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใกล้ๆ เวลาเดี๋ยวเราขยับไปทางโน้นดีกว่านะครับ อันนี้ก็ชม
จอจานจะเป็นกอไก่ กอไก่จะเป็นจอจาน
อีเกีย
เขาจะเรียกอีเกียแถวนี้ แต่บ้านผมเลยอีเกีย
เอ้า หอสมุดแห่งชาติติเนี่ย หอสมุดแห่งชาติ หอสมุดแห่งภูผาม่านเนี่ย มาที่ถ้ำค้างคาวภูผาม่านนะคะ ถ้ำที่เป็นรูตรงนี้นะคะ รูตรงนี้คือถ้ำนะคะ มีอีเกียเป็นล้านๆ ตัวว่าอย่างนั้นนะคะ ก็คือมีค้างคาวเป็นล้านนะคะ โอ้โห เราจะได้เห็น มันบินเข้าหรือบินออกตอนเย็นนี่พี่
ออกก็ตัวเนาะ
เอ้า มันบินออกติ มันหากินกลางคืนบ่
หากินกลางคืน
อ๋อ 5 โมงแลงมันสิบินออกว่าติ
แล้วตี 5 เขาก็กลับ
เรามารอดูนะคะ นี่นะคะ รูนี้ค่ะ มารอดูค้างคาวกันจ้า มารอรับชมด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ ช่องนมเปรี้ยวกกอกด้วยค่ะ ฝากช่องสำรองของอาจารย์ Thanyarat หรือคุณครูธัญญานะคะ ก็คือช่องนมเปรี้ยวกกอกนะจ๊ะ ฝากด้วยค่ะ พู้นเด้อ ถ้ำอีเกียเด้อค่ะเด้อ พู้นเด้อ พู้นน่ะ เดี๋ยวถ่าเบิ่งเด้อจ้า ถ่าเบิ่ง ถ่าเบิ่ง